ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ ภาษาธรรม ภาษาใจ
เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติ การที่เราได้เรียนได้รู้ได้ฝึกได้หัดจิตใจของตนเอง จึงเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่ง ในการที่เราท่านทั้งหลาย ได้ภาคเพียรอบรมสะสมปุญญบารมี การประพฤติปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิตที่ใจของตัวเราทุกคน เพราะทุกข์ก็ตามเกิดที่ใจสุขก็ตามเกิดที่ใจทุกขณะแห่งจิตตน ดังนั้นเราเป็นผู้มีเจริญสติอบรมปัญญาอบรมจิตแห่งตนนั้น จึงต้องอาศัยการตื่นรู้ต่อสภาวะธรรมที่ปรากฏ ที่กายที่ใจของเรา การมีสติตามระลึกทันรู้ทันจึงเป็นการที่จะหักห้ามความโศกความเศร้า ที่จะปรากฏที่จิตได้ทัน สิ่งใดที่เกิดขึ้นก็พึงรู้จักสิ่งใดที่ดับไปก็พึงรู้จัก เพราะปรากฏการณ์หรือมายาของกิเลสก็มักจะแสดงตัวแสดงตน ขึ้นอยู่ที่กายที่จิตที่การได้เห็นได้ฟังได้ยินของเรานี่เอง เขาไม่แสดงที่ไหนแสดงปรากฏการณ์ที่ใจเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงปรากฏขึ้นที่จิต ดังนั้นเราผู้จะศึกษาปฏิบัติพระธรรมที่ดีก็ตรงไปที่จิตของเรา เพราะจิตของเรานี้ เป็นที่รวบรวมสรรพกำลังทั้งปวง จะเป็นธรรมปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่จิต กิเลสเขาก็รวมพละกำลังมาควบคุมจิตเรา ทุกกระบวน ดังนั้นการปฏิบัติจึงหัดที่ใจเรียนรู้ที่ใจพฤติกรรมของจิต จิตจะยินดีสิ่งใดก็พึงรู้จักโศกเศร้ากับสิ่งใดก็พึงรู้จัก สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ของพระธรรม ที่แสดงตัวแสดงตน ให้ปรากฏอยู่ ดังนั้นนักประพฤติปฏิบัติธรรมมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในแนวปฏิบัติใดๆก็ตาม จึงน้อมเอาแนวธรรมแนวทางนั้นมาฝึกหัดมาปฏิบัติตนเอง ประการเบื้องต้นก็คือให้เรารู้จักสิ่งที่ผ่านเข้าไปในตัวเรานี้เอง ก็คือลมหายใจเข้าออกของเรา พึงมีสติรู้ มีสติกำหนดรู้ อยู่สิ่งที่ผ่านเข้าผ่านออก อย่างแผ่วเบาให้เอาราวเกาะ คือลมหายใจของเรานี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของสติเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นเครื่องอยู่ของจิตเรา ถ้าจิตเราไม่มีเครื่องอยู่เครื่องระลึกเครื่องศึกษาตนเอง จิตนั้นมักจะส่งไปนึกไปคิดต่อสภาวะธรรมอารมณ์ต่างๆอารมณ์น้อยใหญ่ที่ปรากฏที่จิตจึงเป็นสาเหตุของทุกข์ เป็นเครื่องนำมาของทุกข์ไม่เป็นทางดับไปแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้ จิตของคนเราจึงต้องอาศัยการหยุดอยู่นิ่งอยู่สงบอยู่ จึงจะเห็นสภาวะธรรมสภาวะธาตุที่แสดงตัวแสดงตน ธาตุทั้งสี่แต่ละประเภทแต่ละชนิดเขาก็แสดงตัวแสดงตนขึ้นมาที่กายที่จิตนี่เอง เช่นเวลาเรานั่งความปวดปรากฏความเหนื่อยล้าปรากฏนั้นก็คือธาตุทั้งสี่ที่แสดงตนขึ้นมา เราผู้ประพฤติปฏิบัติพึงมีสติ กำหนดรู้และลึกรู้สิ่งที่ปรากฏนั้น ความเป็นตัวเป็นตนมีอยู่ที่ตรงไหนความเป็นเราสุขเราทุกข์มีอยู่ตรงไหน หรือเป็นเพียงแต่ปรากฏการณ์ของเวทนาหรือสภาวะธรรม แต่ละชนิดแต่ละประเภทเท่านั้น โดยไม่มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการแสดงตัวแสดงตนของสภาวธรรมสภาวธาตุนั้น ดังนั้นจิตใจของเราจึงจะปล่อยปละละวาง วางอุปาทานความยึดว่าเป็นเราสุขว่าเป็นเราทุกข์ จิตจะเป็นความสมดุล ต่อเมื่อจิตนั้นมีอุเบกขาลง วางเฉยต่ออารมณ์ที่ปรากฏที่กายก็ตามปรากฏขึ้นที่จิตก็ตาม เช่นความหงุดหงิดเพียงเล็กน้อยเราก็สามารถมีสติระลึกรู้ทัน ความโกรธขึ้นเล็กน้อยเราก็มีสติระลึกรู้ทัน ความปวดเมื่อยใดๆทั้งปวงเกิดขึ้นที่กายก็ตามเราก็มีสติระลึกรู้ทัน นี้เรียกว่าการศึกษาปฏิบัติตรงไปที่สาเหตุของทุกข์สาเหตุของสุขที่ปรากฏที่กายที่จิต พึงรู้อยู่เห็นอยู่ระลึกอยู่แล้วก็ปล่อยไปอย่าไปนึกไปคิดปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้น จะทำให้จิตให้ใจของเราตกไปเป็นความนึกคิดปรุงแต่งของสังขารขันธ์สังขารธรรม ที่ปรากฏเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมาให้แก่เราว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ดังนั้นแนวทางที่จะเราศึกษาพระธรรมก็คือศึกษาความไม่ยั่งยืนของเขาเอง ศึกษาความไม่มีตัวตนของสิ่งทั้งปวงที่ปรากฏที่กายที่จิต ศึกษาถึงความเป็นอนิจจังของสิ่งทั้งปวงความเป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้ของสิ่งทั้งปวง ความไม่มีตัวมีตนใดๆทั้งสิ้นของสรรพธาตุทั้งปวงที่ปรากฏที่กายที่จิตนี้ เราผู้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมหัดเรียนรู้ศึกษาอย่างนี้ต่อไป ขอให้เอาสติเอาปัญญานำหน้าหาเหตุหาผลมาสั่งสอนจิตสอนใจของตนเอง เราสอนได้นิดได้หน่อยก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นที่พึ่งแก่จิตของเรา จิตของเรานี้ไม่มีใครที่จะสอนได้ดีเท่ากับตัวของเราสอนตัวเราเอง ไม่มีใครที่จะฝึกได้ดีเท่ากับตัวเราฝึกตัวเราเอง ดังนั้นการฝึกหัดปฏิบัติ ธรรมะนานาประเภทนานาชนิดนานาวิธีการนั้น ก็เป็นแนวทางเส้นทางให้เราเป็นผู้ศึกษาจำระลึกรู้ แต่หนทางเส้นทางทุกเส้นทางนั้น ก็เหมาะแก่จริตนิสัยของแต่ละบุคคลต่างกันมากทีเดียว ดังนั้นความฉลาดอยู่ที่ตัวเรา ความไม่ฉลาดอยู่ที่จิตเรา เราจะพ้นทุกข์หรืออยู่ตกอยู่ในความทุกข์ก็อยู่ที่สติปัญญาของเรา ที่จะสามารถถ่ายถอนถอดถอนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ปรากฏ ขึ้นมาได้หรือไม่ เรานึกสิ่งใดกระทบสิ่งใดเป็นตัวตนหรือเป็นภาวะปรากฏการณ์ที่พระธรรมแสดงตนขึ้นมาเท่านั้น การศึกษาประพฤติปฏิบัติจึงต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาอาศัยแนวทางแนวธรรมของตัวเราเอง การยึดแนวทางของตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราอัตตาหิอัตโนนาโถตัวเราเป็นที่พึ่งตัวเราดีที่สุด การอบรมสั่งสอนจิตใจให้สงบให้ชาญฉลาดต่อสภาวะธรรมจึงเป็นแนวทางที่จะนำพาเราออกจากทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแนวทางอย่างนี้ว่า เป็นสติระลึกรู้มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมสองตัวเท่านั้น ถ้าเราระลึกได้จำได้สิ่งที่เกิดขึ้นที่จิต เราก็จะเป็นผู้ชาญฉลาด สามารถที่จะรู้ฐานที่ตั้งของสติคือกายฐานที่ระลึกของสติคือเวทนา ปรากฏการณ์เหล่านี้มีสภาวะธรรมเกิดขึ้นที่กายที่จิตของเรานี้เอง ดังนั้นสถานปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดคือร่างกายของตัวเราชายหญิง สถานระลึกรู้ที่ดีที่สุดก็คือตัวร่างกายชายหญิงของเรา ดังนั้นพระธรรมจึงอยู่ที่ตัวเราแนวทางออกจากทุกข์อยู่ที่ตัวเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเสมอเนืองๆว่าพระองค์นั้นเป็นแต่ผู้ชี้ทาง เป็นผู้แนะแนวทาง ส่วนผู้ที่จะเดินทางออกจากทุกข์ออกจากโศกออกจากความยึดถือยึดมั่น ทั้งหลายทั้งปวงในโลก ก็คือตัวเราตัวจิตเราตัวสติปัญญาของตัวเราแต่ละคนแต่ละท่าน ดังนั้นพระธรรมคำสอนถึงจะมีมากมายมหาศาลก็ตาม แต่ถ้าเราจะเอาตามเส้นทาง ที่พระอริยเจ้าเดิน ท่านเดินแนวทางเส้นไหนท่านจึงพ้นจากทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้เราระลึกรู้ อยู่ที่สติปัญญา ดังนั้นถ้าคนเรามีปัญญาก็สามารถพ้นทุกข์ได้ คนเรามีปัญญาสามารถที่จะหาทรัพย์ได้ คนเรามีปัญญาสามารถที่จะมีบริวารได้ ดังนั้นปัญญา จึงเป็นประดุจดังขุมทรัพย์อันมหาศาล เราจะอยู่ในโลกียโลกโลกียารมณ์ก็ตามถ้าเรามีปัญญาอย่างโลก เราก็หาทรัพย์ได้อย่างโลกโลก แต่ถ้าเรามีปัญญาทางธรรมเราก็จะหาอริยทรัพย์คือสติปัญญาญาณปัญญาเกิดขึ้นภายในจิตในใจของตัวเราได้ ดังนั้นปัญญาในธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงเป็นปัญญาที่จะละกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เราตามดูว่ากามตัณหาเกิดที่ใดภวตัณหาเกิดที่ใดวิภวตัณหาเกิดที่ใด เกิดที่รูปหรือก็หาไม่เกิดที่จิตเรานี้แหละ จิตของเรานั้นส่งออกไปหารูปยึดถือเอารูปเอาเสียงเอารสเอากลิ่นนั้นมาเป็นสิ่งที่ชอบอกชอบใจจึงตกเป็นทาสของกามตัณหา แต่ถ้าจิตถ้าใจของเราถึงจะไหลไปก็มีสติห้ามปรามยับยั้งไม่ให้จิตไหลไปเป็นตัวตน รูปรสกลิ่นเสียงเขาก็อยู่อย่างต่างหากจิตใจจิตผู้รู้อารมณ์เหล่านั้นก็อยู่ต่างหาก แม้ร่างกายที่ตัวเรานั่งอยู่ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งจิตที่รู้ร่างกายนั่งอยู่ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราจะถอดถอนถ่ายถอนจากอุปาทานทั้งหลายทั้งปวงได้นั้น เราต้องเป็นผู้ชาญฉลาดในการฝึกจิตของตัวเราเองในการผูกจิตให้อยู่กับที่ ถ้าเรายังผูกจิตให้อยู่กับที่หรือจิตยังไม่สงบยังไม่เป็นสมาธิเราก็ยังไม่รู้จักความจริงอยู่นั่นเอง เราจะรู้จากการฟังจากการจำจากการอ่านก็เป็นแต่สัญญาไม่ได้ถ่ายถอนกิเลสออกจากจิตใจของเราได้เลย เป็นแต่เพียงเครื่องระลึกศึกษาที่จะนำพาจิตใจของเราออกจากทุกข์ ดังนั้นปัญญา เป็นตัวนำทางเป็นประดุจดังประทีปสองทาง